เฮ้ย มา ไม่ได้เล่นเกมนี้นานนานมากเลยครับนาน แบบนานมากๆเลยก็เลย มาเลย <laughs> หลังจากที่แบบหัวร้อนเกมร้อนมันคือถ้าตัวนั้นมันไม่ช่วยผมอ่ะทุกคนไอตัวนั้นน่ะตัวข้างบนน่ะ ไอตัวข้างบนมันไม่ยอมมาช่วยผมมาถ้าตัวข้างบนมาช่วยผมบอกเลยผมโอกาสที่ผมจะรอดอ่ะ สูงมากเลยนะแต่ว่าตัวนั้นมันไม่ยอมมาช่วยมันไปเล่นคนเดียวแล้วเดือ ออกไปก่อนเจ๊ แล้วคือมันไปแบบมันไปตายเองมันไปตายแน่นอนบดตายว่ะทุกคนโอ้โหผม โคตรเสียดายเลย มาเดี๋ยวเรามาเล่นกับตำรวจในนี้ดีกว่า คือผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนานมากเลยครับในเนี้ย <laughs> มาวันนี้มันเป็น test ครับผม มาลึกความหลังนิดนึง อย่างน้อยเราก็ต้องโดนตำรวจไล่ยิงสักแบบ 4-5 คัน อุ้ยรถสีแดงของทุกคนเข้ากับสีกางเกงในเราเลยกับรองเท้าเราพอดีเลยสีแดง เอ้ามีคนอยู่ข้างในวะ มีคนอยู่ข้างในปะ เอ้ามีนี่ใครวะหลุดเหรอ โหล เอา ไปเฉยอูรู้งี้เปิดประตูรถขึ้นไปก็ดีเคปะเราไปกับเราคันนี้ดำคันดำก็ได้วะ เอาลืม สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีทุกคนฮะก็เกมนี้ GTA V ครับผม มาไม่ลงคลิปนานละ โอ้ย ขับรถไม่มีหน่วยตาหรือไงเนี่ย มาเดี๋ยวเรียกตำรวจก่อน เรียกตำรวจก่อนครับหนึ่งดาวฮะหนึ่งดาวฮะมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้วครับผมตำรวจมาแล้วครับผม จัดไปครับผมจัดไปครับผมโอ้โหยิงสวยๆ ยิงสวยๆหลบโอ้โหไม่หลบว่ะ ไม่หลบว่ะ ไม่หลบว่ะไม่หลบว่ะ2 ดาวเลย2 ดาวเลย2 ดาวเลยครับ2 ดาวเลยครับ โอ้โห เสา ไฟแดง ตกไปเลย ตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ย มาจับผมหน่อย เอ้ยทำเป็นเปิดโชว์ลงมาเลยทำเป็นเปิดโชว์ทำเป็นเปิดโชว์ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย หลบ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  ทำเป็นเปิดฝาประทุนโชว์ ตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ย2 ดาวแล้วนะผมเรียกอยู่เนี่ย ยิงต่อ นั่นไงครับผมครับผม นะครับผมโอ้ตำรวจหาผมไม่เจอว่ะ ตำรวจหาผมไม่เจอว่ะทุกคน ผมต้องไปหาตำรวจเองอ่ะแล้วผมต้องไปล่ามันมาแล้วไปล่ามันมาโน่นไงอยู่ทางนู้นครับทุกคนอ้าวขับไปไหนนั่นน่ะ นี่อยู่นี่ ยิง มาดิตามมาดิตามมาดิ ตามมาดิ สวย เอาป่ะเอาป่ะ2 คันแล้วครับ2 คันแล้วครับมาดิอุ้ย โอ้ รถคันนั้นแรงขนาดนั้นเลยโหทุกคนดิ ตามมา หมดไม่หมดไม่หมดไม่หมด ไม่หมด มาดิครับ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  <laughs> ตำรวจล้มไปเลยตำรวจล้มไปเลยผมไปก่อนผมไปก่อนผมไปก่อนฮอมาละฮอมาละ3 ดาวครับผมฮอมา3 ดาวนะครับ3 ดาวมาละ อุ้ย อุ้ยรถแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไปก่อนไปก่อน เฮ้ย มีดักตะปูเรือใบไว้คน อุ้ย เดี๋ยวผมเอารถตู้ดีกว่า รถตู้ตำรวจอะ เฮ้ยเฮ้ยจะตายเว้ยจะตายเว้ยจะตายเว้ยผมจะตายอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเหลือเลือดนิดเดียวสวย โอ้นานมากเลยเสียบกุญแจตรงไหนวะเนี่ยโอเคป่ะป่ะผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว ลบ เพลดเหยียบแบนแต่โอเคครับผมป่ะป่ะมันมาขวางหน้าผมเอง อีกเฮ้ยเจ๊โทรทำไมเนี่ยโดนตำรวจไล่อยู่ โดนตำรวจไล่อยู่ เกลียดอ่ะโอ้โห <laughs> ไปครับผมไปครับผมไปครับผม อยู่ไหนกันหมดวะตำรวจข้างหลังเฮ้ยฮอผมหนาเว้ยทุกคน ผมไม่ชอบฮอเลยอ่ะผมไม่ค่อยมีปืนอ่ะผมกระสุนปืนผมไม่ค่อยมีอ่ะ ไหนวะ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหแล้วมาขวางหน้าทำไม มาขวางว่าทำไมเนี่ย What ยิงฮอก่อนฮอมันจะยิงผมรัวๆเลย เดี๋ยวขอหลบขอหลบก่อนขอหลบก่อน <laughs> ไม่ไหวว่ะ เอ้ยตามผมอยู่คันนึงผมว่าละทำไมเสียงมันซ้อนๆกัน ตำรวจตามผมอยู่คันนึง ตำรวจตามผมอยู่คันนึงครับทุกคน นั่นไงข้างหลังนะข้างหลังนะ ข้างหลังนะฮอหายไปแล้วฮอหายไปแล้วมาดิพี่ เออ หัวล้านแตกไปดิ มาดิ มาดิ เปลี่ยนคันแป๊บนึงลงไป ลงไปก่อนลงไปก่อนแกล้งตายเนี่ยแกล้งตายเนี่ย เราเล่นแล้วครับผมพูดไปเล่นๆตายจริง <laughs> ไปก่อน ไปก่อนมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ อุ้ยเฮ้ยมาดิครับมาดิครับโอ้โห โอ้ไม่โดนเลยยิงล้อครับผมยิงล้อครับผมกี่คันแล้วครับกี่คันแล้วครับ1 2 3 4 5ประมาณ5คันละ5คันแล้วครับผมโอ้รถอันนี้มาแล้วครับทุกคน มันจะมาวางตะปูเรือใบผมอีกอะ เอา ไอ้รถคันแดงมึงตายไปเลยตายไปเลยตายไปเลยมึงจะเอาขับรถออกมาทำไมขับรถออกมาทำไมขับรถออกมาทำไม ไปก่อนไปก่อน หนีก่อนครับหนีก่อนครับรู้สึกว่ารถผมกำลังจะแบบ ระเบิดกำลังจะแบบจะร้ายแรงเกินไปแล้วมันจะเป็นรถลายๆครับผม รถลายๆครับผม เฮ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว ยิง ยิงยิงมีใครจะลงมาอีกไหมมีใครจะลงมาอีกไหมมีใครจะลงมาอีกไหม มีใครจะลงมาอีกไหม มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ย เขาเล่นกันอยู่ดีๆมันยิงเฉย